งานโขนกรุงศรีปีที่หกวันสุดท้ายแล้ว วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานโขนกรุงศรีปีที่หกเนี่ยจัดเป็นวันสุดท้ายนะวันนี้เขาเสนอเรื่องนางลอยก็มีผู้ให้ความสนใจจำนวนมากอยู่นะขนาดเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังว่าเลยนะเพราะโขนเนี่ยหาดูยากและยิ่งเป็นโขนที่แสดงโดยผู้เชี่ยวชาญด้านโขนจริงๆเนี่ยยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่เลยเมื่อวานเนี่ยก็มีช้างนะวันนี้ก็คือเป็นเรื่องนางลอยก็อลังการพอสมควรแหละแต่ขอบอกก่อนนะมันต้องถ่ายไกลๆมันจึงจะเห็นว่าเขาแสดงกันเยอะขนาดไหนเพราะว่าเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ไงเพราะอยู่ใกล้ๆร้านเนี่ยเราก็ต้องห่วงร้านนั่นแหละดูสิคนนั่งกินนั่ง คุยกันแล้วก็เดินเยอะมากงานนี้พ่อค้าแม่ค้าชื่นมื่นกันไปตามๆกันเมื่อวานนะฝนตกก็คงลำบากนิดหน่อยแต่วันนี้สบายมากขายกันเทน้ำเทท่าหลายร้านก็หมดแล้วอ่ะนะตอนนี้คือสามทุ่มกว่าๆนะที่ถ่ายเนี่ยโขนเขาเริ่มเล่นเร็ววันนี้เริ่มเล่นสามทุ่มประมาณสามทุ่มสิบนาทีก็จบก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนั่นแหละเนื่องจากเป็นวันสุดท้ายไงหลายๆร้านเขาก็เออไม่เอาของมาเพิ่มและและบางร้านก็ขายให้มันหมดให้เร็วที่สุดนั่นแหละบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดีมากนะเพราะว่าเป็นงานที่จัดรูปแบบได้สวยงามมากต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดอยุธยาด้วยนะที่สนับสนุนให้ละออฟาร์มมาเปิดขายรูปแบบของงานสวยงามมากและที่สำคัญการแสดงของโขนกรุงศรีปีนี้อลังการมากเขาจัดมาหกปีแล้วปีที่เจ็ดก็หวังว่าจะได้รับเกียรติให้มาขายของอีกนะที่ละออฟาร์มเนี่ยเราปลูกเมลอนเองในโรงเรือนปิดไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและได้รับมาตรฐาน
ผู้
จี เอ พี เป็นสินค้าที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการแปรรูปเมลอนออกมาเป็นชนิดต่างๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเค้กเมลอนสบู่เมลอนเยลลี่เมลอนหรือแม้แต่กระทั่งน้ำเมลอนสกัดเย็นหรือว่าปั่นแบบนี้ก็ได้นะณตอนนี้เมลอนที่ละออฟาร์มก็เริ่มจะล่อยหลอลงไปแล้วนะถ้าใครสนใจจะมาตัดเมลอนเองก็เชิญได้ที่ละออฟาร์มเลยเพราะว่าเราให้คนเข้าไปตัดเองได้พร้อมทั้งให้ความรู้เราสอนให้กับเมลอนเนี่ยมาฟรีๆสิบปีแล้วนะถ้าใครสนใจเชิญได้ที่ละออฟาร์มไม่ถูกก็
และให้ความรู้เกี่ยวกับ ถ้ามา
search ในเน็ตได้นะเพราะว่าเรามีทุกช่องทางของการติดต่อนะครับนอกจากเมลอนแล้วก็ยังมีไม้ผลชนิดต่างๆที่เด่นๆก็จะเป็นอินทผลัมนะอีกประมาณหนึ่งร้อยวันก็สามารถกินอินทผลัมได้แล้วมาชมอินทผลัมกันได้นะละออฟาร์ม
นอก